สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านนี่นะคะจะวันนี้ก็ จะต้องเอ่อครบปีนะคะหนึ่งครบหนึ่งปีก็คือเป็นการตรวจสุขภาพประจำปีนะคะ ก็วันนี้ข้าพเจ้าจะมาโชว์สองตัวนะคะเอ่อตัวนี้เป็นที่ตรวจเอ่อสีเขียวเป็นที่ตรวจอุจจาระนะคะสี เอ่อนำเก็บอุจจาระนะคะส่วนสีเหลืองก็คือนำเก็บปัสสาวะนะคะเราก็เก็บต้องเก็บอุจจาระนะคะเพื่อว่าอุจจาระนี่เนี่ย เอ่อก็จะเช็คภายในพวก เอ่อ พวกตับไตไส้พุงแล้วก็พวกมะเร็งได้นะคะตัวนี้จะสำคัญนะคะแล้วก็ส่วนอุจจาระเนี่ยอย่างตัวข้าพเจ้าเนี่ยนะคะจะตรวจวันเอ่อ เดือน เออ เดือน มิถุนายนกรกฎานะคะวันที่สองใช่ไหมคะวันนี้จะเป็นวันที่อุจจาระเนี่ยสามารถจะเก็บได้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดจนถึงวันที่สองเลยนะคะก็คือเก็บไว้ก่อนล่วงหน้าเลยนะคะ ก็ก่อนที่วันที่จะตรวจสุขภาพนะคะก็ งดงดทานอาหารนะคะตั้งแต่คืนวันที่หนึ่งนะคะไปจนถึงวันที่สองที่จะต้องไปตรวจสุขภาพนะคะ ส่วน น้ำเนี่ยทานได้นะคะนะคะวันที่สองกรกฎาคมนะคะก็คือตรวจสุขภาพดังนั้นตั้งแต่เย็นคืนวันที่หนึ่งก็คือห้ามทานอะไรเลยจนถึงวันที่สองนะคะเริ่มพอตรวจสุขภาพเสร็จเรียบร้อยถึงจะทานอาหารได้นะคะแต่น้ำไม่เป็นปัญหานะคะ ส่วนอุจจาระเนี่ยนะคะก็จะเริ่มเก็บก็คือวันนี้วันที่ยี่สิบแปดมิถุนายนนะคะ ค่ะก็สามก็ต้องเก็บอุจจาระนะคะสองวันนะคะนี่นะคะก็เกรงว่าเดี๋ยวจะรีบเร่งนะคะมีธุระทำอะไรก็สามารถเก็บได้วันนี้เลยนะคะวันที่ยี่สิบแปดก็ได้ยี่สิบเก้าก็ได้สามสิบก็ได้หนึ่งก็ได้นะคะสองก็เก็บได้นะคะแต่ว่า เอ่อกลัวว่ารีบเร่งเร่งรีบนะคะวันนี้ก็เลยจะรีบเก็บเลยอ่ะเดี๋ยวมารีวิวตัวนี้นะคะนี่นะคะก็จะให้เป็นซองแบบนี้นะคะเก็บสองวันเราก็ฉีกตัวนี้นะคะ นี่นะคะเวลาจะใช้นะคะอ่ะมีเป็นซองอย่างนี้นะคะ เห็นก็เอ่ย นี่ให้ดู อย่างนี้นะคะ อืม สีเขียวคือซองเก็บอุจจาระนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราก็ ฉีกนะคะตามรอยปรุนี้นะคะ นะคะ อ่ะ อืม อืมอ่ะแยกไว้ก่อน อ่ะ อ่ะ แล้วก็เขาก็จะมีเป็นนี่นะคะ ซองนี้มาให้นี่นะคะ ข้างในก็จะเป็นหลอดนะคะ นี่ หลอดที่เก็บอุจจาระนี่นะคะถ้าเพื่อนๆเห็นอย่างนี้นะคะรีวิว รีวิวให้ดู นะคะ นะคะ จะนี่นะคะ เดี๋ยวจะอธิบายเป็นส่วนๆนะคะ นี่นะคะ อันนี้เขาก็จะมีเป็นคู่มือการใช้นะคะ แผ่นที่เก็บมาให้ซองที่เราฉีกเปลือกอันแรกนะคะ เป็นคู่มือการใช้นะคะ เดี๋ยวให้ดูอันนี้ ส่วนอันที่สอง ซองที่แกะไม่ได้นะคะ ซองนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวแกะให้ดูอืมอืมอืมอ่ะ โอเค แกะเอง อ่ะ นะคะ เดี๋ยวให้ดูว่า นี่นะคะ พอเราแกะมานะคะ หนึ่ง เขาก็จะมีคู่มือการใช้นะคะ พอคร่าวๆอย่างนี้นะคะ ส่วนอีกซองนึงเนี่ยนะคะ เขาก็จะมีหลอดมาให้อย่างนี้นะคะ อ่า นี่นะคะ หลอดประมาณอย่างนี้นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวต้องปิดไม่เห็นก่อนนะคะ แล้วก็นี่นะคะ นี่จะอธิบายให้คร่าวๆนะคะ เราก็เอาหลอดเนี่ยนะคะ เออเอา เอาก่อนอื่นนะคะ เขาจะมีแผ่นมาให้นี่นะคะ สำหรับลองเก็บอุจจาระนะคะ มีสอง สองแผ่นนะคะ ซึ่งจะต้องเก็บอุจจาระสองครั้ง นำแผ่นนี้นะคะ เราก็ไปรองนะคะ นะคะ ในตรงในชักโครกใช่ไหมคะ เราก็วางไว้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้นะคะ รองไว้ก่อนนะคะ ตรงนี้มันก็จะลอยน้ำนะคะ พอเราก็แกะนะคะ เราก็อุจจาระปุ้งให้ตรงนะคะ target ตรงนี้นะคะ เป้าหมายนะ ไม่ต้อง ไม่ต้องตรงก็ได้ อะไรก็ได้ก็ได้นะคะ คือให้มันอยู่ในแผ่นนี้นะคะ แล้วจากนั้นนะคะ นี่นะคะ เราก็นี่นะคะ ตัวนี้ เราก็นำเนี่ยนะคะ นี่พอดีตรงนี้ เดี๋ยวต้องปิดไว้หน่อย ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ พอแกะมาเนี่ยนะคะ แกะตรงนี้ออกมานะคะ ตรงนี้ค่ะ เปิด เปิดตัวสีเขียวตรงนี้นะคะ มันก็จะเป็น เอ่อ เหมือนกับแท่งๆนิดนึงนะคะ เราก็มาเขี่ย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 นะคะ เขี่ยเขี่ยอุจจาระของเรามาสักนิดหนึ่ง แล้วก็จะเอาที่พอสมควรนะคะ นะคะ เอาตรงต้นหัวอุจจาระกับตรงปลายนะคะ นะคะ นะคะ เขี่ย แล้วเวลาการเขี่ยก็ทีลักษณะการเขี่ยอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ การเขี่ยอุจจาระของเรานะคะ ก็คือปาดเป็นอย่างนี้ ปาด การปาดก็ตามตามรูปนะคะ นะคะ ขวาง แล้วก็ตั้ง ตั้ง ตั้งนะคะ เก็บมาได้สักนะคะ นะคะ พอเก็บได้แล้วนะคะ อ่ะ จากนั้น อ่ะ ที่บอกเมื่อกี้ข้ามไป นี่นะคะ พอเราแกะตรงตัวเขียวๆนี่มานะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ อ่ะ นี่นะคะ เขาก็จะเป็นแท่งๆที่ที่แท่งๆนะคะ ส่วนข้างในมีเป็นน้ำนะคะ ข้างในนี่จะเป็นน้ำนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ปลายเนี่ย แล้วเราก็เอาไอ้แท่งๆนี้นะคะ มาเขี่ยเขี่ยเขี่ยอุจจาระของเรา แล้วพอได้ปลายตรงนี้นะคะ ตรงเนี้ย แล้วเราก็เสียบเก็บลงไปนะคะ ในตลับนะคะ ที่มีน้ำเก็บนะคะ แล้วก็ซีลนะคะ เก็บเข้ามาในตรงนี้ซีลเก็บไว้นะคะ แล้วเก็บไว้นะคะ ให้เรียบร้อยเก็บในตู้เย็นนะคะ แล้วก็หาอะไรพลาสติกเนี่ย เก็บอะไรสักหน่อยนะคะกรีดให้มิดชิดนะคะ เพื่อว่ากลิ่นจะได้ไม่ออกนะคะ เราเก็บซีลเลยนะคะ แล้วก็เก็บไว้หลายๆห่อ เอ่อในใน ถ้าเรายังไม่ได้ตรวจตอนนั้นนะคะ เราจะต้องเก็บนะคะ ในเอ่อแต่หมายถึงว่าเก็บในนี้ในซีลนี้นะคะ แล้วเก็บหาพลาสติกรอบอีกชั้นนะคะ แล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ แล้วก็วันที่จะไปตรวจสุขภาพก็นำไปให้คุณหมอนะคะ ส่วนอีกอันนึงนะคะ เดี๋ยวที่ตรวจปัสสาวะนะคะ มาจะรีวิวตัวนี้ที่ตรวจปัสสาวะ นะคะ มาถึงตัวที่ตรวจปัสสาวะ นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บตรงนี้เรียบร้อยก่อนนะคะ เพื่อความสะอาดนะคะ ของอันนี้มันเป็นของใช้ส่วนตัวนะคะ นี่ต่ออ่ะต่ออันต่อไปนะคะ ที่ตรวจปัสสาวะ นี่นะคะ นี่นะคะ คุณหมอเขาก็จะมีแน่นอนค่ะ ในนี้นะคะ ก็จะมีเป็นคู่มือนะคะ นี่นะคะ คู่มือแล้วก็สลากฉลากนะคะ นี่เป็นลักษณะนี้ อืม นี่นะคะ อ่ะของญี่ปุ่นนะคะ ก็ค่ะ แล้วก็นะคะ นะคะ ปัสสาวะลงไปในนี้นะคะ นะคะปื๊ดปุ๊บนะคะ แล้วจากนั้น นะคะ ก็นำมาใส่หลอดนะคะ นะคะ แล้วจากนั้นก็ นี่นะคะ ติดสติกเกอร์ให้เรียบร้อยจึ๊บ นะคะ แล้วก็ซีลใส่ถุง ส่วนปัสสาวะเนี่ย ข้าพเจ้าจะปัสสาวะในวันที่สองวันที่ตรวจสุขภาพนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้เป็นวันที่สองได้นะคะ ค่ะ ก็วันนี้ก็ นะคะ รีวิวตัวนี้นะคะ ตัวที่ตรวจ ปัสสาวะกับอุจจาระของญี่ปุ่น จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ ใน เอ่อ ในภาคประจำปีของญี่ปุ่นเนี่ย เขาก็จะมี option หลายๆอย่างนะคะ ในการตรวจสุขภาพประจำปีนะคะ ไม่ว่าจะ เอ่อ ในหนึ่ง ใน ในหนึ่ง ในหนึ่งปีนะคะ ก็จะมีเปมี มีแล้วแต่ว่าในของแต่ละคนเนี่ยจะมี option ถึงเท่าไหร่นะคะ หรือบางอย่างเนี่ยก็ต้องจ่ายเพิ่มนะคะ ของ คลินิกของโรงพยาบาลข้าพเจ้านะคะ ก็ มีบางอย่างเนี่ยเขาก็มีแคมเปญส่งมาให้ด้วยแล้วก็ต้องจ่ายเพิ่มนะคะ โดย โดย โดยปกติหมายถึงว่าโดยภาค เออเขาเรียกนะคะ โดย โดยพื้นฐานโดยทั่วไปนะคะสำหรับการตรวจประจำปีนะคะ ของข้าพเจ้าเนี่ยก็จะมีเป็น เออตรวจ เอ่อสายตา ตรวจปอดนะคะ ก็คือเอ็กซเรย์ปอด ตรวจเต้านมนะคะ เต้านมนี่เขาจะให้เลือกสองอย่างก็คือ เอ่อ อืม เป็นเขาเรียกนะคะ เหมือนกับเป็นตัวที่ เอ่อ ตัว เอ่อ บีบนะคะ อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นเอ็กซเรย์นะคะ นะคะ มีสองอย่าง ส่วนแล้วก็มีการตรวจภายในนะคะ แล้วก็ เออ อ๋อ จะบอกว่าเมื่อก่อนข้าพเจ้าเคยได้ยินว่าของญี่ปุ่นเนี่ย จะมีเป็นการตรวจเต้านมแบบว่าไม่ต้องใช้ตัวบีบนะคะ ก็คือแบบเหมือนกับเป็น เป็นเหมือนกับฐานรองแล้วเอาตัวเราคว่ำหน้าแล้วนมก็ เอ่อ เต้าฐานเต้านมเนี่ยเราก็ใส่เข้าไปใน เอ่อ ใน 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 ในอะไร ในหลุมอะค่ะ ที่เขาจะมีเหมือนกับเป็นเวลานอนคว่ำหน้าเป็นเตียงสปานะคะ แล้วก็เอานมใส่เข้าไปเลย มันก็ปุ๊บเข้าไปเลยแล้วจะไม่เจ็บ แต่ว่าด้วยความที่ข้าพเจ้าอยู่ที่ตรงนี้นะคะ เซนไดไม่มีนะคะ เอ่อ คิดว่าที่ดูมานะคะ มีที่โตเกียวนะคะ จะมีนะคะ ตรงนั้นจะไม่เจ็บและทันสมัยนะคะ นะคะ ความแม่นยำก็พอๆกับตัวที่บีบนะคะ ค่ะ เออ เราก็จะมีเป็นการตรวจ เออ อะไรอะ ตรวจ X เอ่อ อ่ะ เอ็กซเรย์ปอด ค่ะ สายตา นะคะ โดย แล้วก็ เออ เจาะตรวจเลือดนะคะ โดยพื้นๆก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ มีการตรวจเลือด แล้วก็ อ้อ บาง อย่างบางที่บางบริษัทเนี่ยจะบอกว่ามีการตรวจแวลุ่มนะคะ แวลุ่มเนี่ยเขาก็จะให้ทานนะคะ ทาน ทานเขาเรียกว่าเหมือนกับทานเป็นของเหลวอะไรอย่างเงี้ยออกมานะคะ แต่ของข้าพเจ้าเนี่ยยังไม่เคยมีประสบการณ์ตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าจะตรวจก็ต้องจ่ายเพิ่มนะคะ ก็เป็นการตรวจแวลุ่มนะคะ แล้วก็ อ๋อ แล้วก็มีการมีวัคซีน เขาจะมีวัคซีนสำหรับ เอ่อ ป้องกันมะเร็งเต้ามะเร็งปากมดลูกของผู้หญิง ตัวนี้ก็ต้องจ่ายเพิ่มนะคะ เอ่อ เป็นโปรโมชั่นเขาจะแนบมาให้แล้วแต่บางที่นะคะ แล้วก็มีตรวจอะไรอีกล่ะ อืม ตรวจสายตา ตรวจเต้านม ตรวจเลือดนะคะ วัดความดันส่วนสูง ชั่งน้ำหนักนะคะ ก็พื้นๆก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ใช้ของข้าพเจ้าเนี่ยใช้เวลาประมาณการตรวจเนี่ย เอ่อ คือตรวจไม่นานแต่คอยนานนะคะ เพราะว่า เออไปถึงก็ต้องกรอกใช่ไหมคะ แล้วก็คอยคิว ของข้าพเจ้านี่จะเป็นคลินิกเอ่อเป็นเหมือนคลินิกผู้หญิงนะคะ เป็นผู้หญิงโดยส่วนมากเยอะ แล้วเราก็เปลี่ยนชุดฟอร์มเปลี่ยนเสื้อผ้าเลยนะคะ เพราะว่าข้างในเนี่ยจะถ่ายรูปทำรีวิวไม่ได้นะคะ ก็เลยมาเล่าให้คร่าวๆนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าก็จะมีชุดให้นะคะ แล้วก็ตามคิวนะคะ เรียกเข้าแต่ละอันแต่ละอันแต่ละอันนะคะ ก็ใช้เวลาเบ็ดเสร็จประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะคะ ก็หลังจากนั้นก็ถึงมาแล้วก็มาทานข้าวได้นะคะ แล้วจากนั้นผลที่จะได้ผลที่จะส่งมาก็ใช้เวลาประมาณสักประมาณเออน่าจะประมาณ สอง อาทิตย์ได้มั้งคะ สอง อาทิตย์หรือประมาณไม่เกินเดือนหรือประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยนะคะจำถ้าจำไม่ผิดนะคะ สองอาทิตย์หรือประมาณเดือนไม่เกินเดือนหนึ่งนะคะ ผลก็จะส่งมานะคะ แล้วข้าพเจ้าเนี่ยก็จะใช้ที่ที่ที่เดิมประจำของทุกปีใช่ไหมคะ เขาก็ผลก็จะมีก็การเปรียบเทียบของของปีย้อนหลังไปแล้วก็จะมีเป็นเอ่อ A B C A บวก A ลบ B B บวก B ลบนะคะ มีตั้งแต่ขั้น A จนถึงขั้น D A ก็คือดีสุด D ก็คือแย่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่นะคะ เขาก็จะมีมีมีผลเป็นการเปรียบเทียบไล่เอ่อไล่ของแต่แต่แต่ละปีเพื่อเปรียบเทียบนะคะของเรานะคะ นี่นะคะก็คือเป็นการรีวิวคร่าวๆของการตรวจสุขภาพประจำปีนะคะนะคะ ก็รีวิวให้ดูก็ประมาณนี้นะคะว่ามาเล่าให้ฟังคร่าวๆคร่าวๆได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็นี่ก็คือชุดที่ตรวจอุจจาระกับปัสสาวะนะคะ เพื่อนๆจะได้นะคะมาเห็นกันนะคะนี่ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเอาไปตรวจนี่ก็คงจะถ่ายละเอียดกว่านี้ไม่ได้นะคะ เพื่อนๆค่ะ <laughs> ขอโทษทีนะคะอืมก็ประมาณนี้นะคะค่ะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุข และก็สุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านเลยค่ะ สวัสดีค่ะ